ชอปเปอร์จะเอาอะไรครับ เอาอะไรครับ เอาอะไรครับ ชอปเปอร์เอาอะไรครับ กินน้ำเหรอ อ๋อไปกินน้ำไป ไป กินน้ำเปล่า ไป ชอปเปอร์จะกินน้ำครับ ดูความรู้มากของมัน ไหนน้ำอยู่ไหน อ๋อ น้ำอยู่ในตู้เย็น น้ำอยู่ในตู้เย็น อ่ะ เปิดตู้เย็นก่อน นี่ป่ะ อ่ะ ไปกินน้ำ ไป กินน้ำ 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 เขามีถังส่วนตัวอยู่แล้ว อ่ะ เดี๋ยวพ่อเทให้ <coughs> อ๋อ ชอปเปอร์กินน้ำ อ่ะ ความรู้มากของเขา ต้องกินน้ำในตู้เย็น โอ้โห อร่อยชื่นใจ ชื่นใจต้องกินน้ำเย็น